ขยับมาตรงนี้เป็นเจ้าเบียร์ครับหมายเลข17เอาละครับเป็นไอ้แกมครับลงมาล้วงบอลต่ำโอ้ยบิดมาให้เจ้าเน่งยังไม่ได้แล้วยกขวามาเฮ้ยเรียบ สัญญาณจากผู้ตัดสินแล้วครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเล่นก่อนแล้วครับมา เจ้าอิงครับวิ่งเข้ามาใส่ขวาอะไรไม่ผ่านเจ้าบิ๊กแล้วพลิกได้มาดูสปีดแล้วใส่ซ้ายเฮ้ยเรียบร้อยไม้ ต้องถามทางด้านฝาลัน01ก่อนแล้วครับเดี๋ยวมาดู โอ้ยลูกนี้ยังครับยังครับมา บิดมาดู โยกมาใส่ขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับว่า <laughs> ถ้ามึงยังวิ่งกันอยู่อย่างนี้นะมึงไปนู่นเลยตรงซุ้มสภ.เขาสมิงตรวจเยี่ยวก่อนจบเกมแล้ว ยกมาไอ้เบม เอาเว้ยยังมัวคิวเรียบร้อยโอ้ย ไอ้เนททำบอลลั่นออกข้างไว้ครับจังหวะนี้ เป็นบอลทางด้านเจ้าบอยชัยวัฒน์แล้วครับ ทุ่มมาได้เรียบร้อยโอ้โห ยกก็ยาวมาตรงนี้เป็นชัยวัฒน์ครับยกกระดกมาของด้านราชาสับปะรดเอ็กบ้านไฟฟ้าตาดกระดกจังหวะนี้แล้วของกลับมาที่อนุพงษ์แล้วใส่ซ้ายเรียบร้อย
DJ PP.
ตีบอลขยับเอาแล้วทะลุมาทางด้านเจ้าออดแล้วก็ เรียบร้อยครับ ยับเยิน แล้วพลิกมาอีกแล้วออดยังไงเรียบร้อย
You're listening to DJ PP.
กว้างเอายาวมาตรงนี้ก็เป็น เจ้าบางแล้วเก็บบอลได้แล้วพาบอลแหวกมาใส่ขวาครับเรียบร้อยบอลขึ้นมาใหม่ครับบ้านโป่ง เจ้าบางยังไงครับมาไม่ผ่านเจ้าตาวิษณุเอาแล้วมาดูเจ้าหล่นสิงชัยเอาแล้วเก็บบอลได้ดูครับตีบอลออกมาทางขวาแล้วย้ายมาเจ้าเอใส่ขวาเรียบร้อ ยรอดไป มาที่เจ้าก่อยเจ้าเกตครับตีบอลแทงลึกมาที่หลังยังไงครับแม่เจ้าหลังลงไปไม่ใหม่แล้วโยกมาแล้วใส่ขวาเฮ้ยโดนเรียบอย่างอยู่ โอ้โห เอาเลยไอ้ใหม่เว้ย จังหวะนี้ได้เปรียบแล้วเรียบอย่างอยู่ ว่านิ้ววัดบินได้ จะหล่นกับสินชัยครับตีบอลมาที่หลังยังไงแล้วพลิกมาที่ไอ้กล้วยใส่ซ้ายเรียบร้อย แล้วดูตีไปตีมาตรงนี้ครับแม่เป็นเจ้าก๋อยแล้วหลุดไม่ผ่าน โจ ของมาได้ใส่ขวาเรียบร้อย ตีแล้วพี่ ยกย้อนกลับมาแล้วใส่ขวาได้ไหมครับมาแล้วครับมาตามมาแล้ว เบิร์นมาลูกนี้ปิดไม้ปิดกล่องเรียบร้อย โอ้โหปิด ตั้งแต่ขึ้นมาครับบ้านใหม่ครับตีบอลออกมาทางขวา อยู่ที่โจวาครับพลิกมาได้ แล้วปลายออกมาตรงขวาแล้วใส่ขวามาแล้วเรียบ โอ้ยได้ไหมเรียบเลย บอลยังไม่ออกจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้ลองไกลๆของจะตามมา ได้ไหมจังหวะนี้ แล้วจิ้มจิ้มแล้วโอ้โห เรียบร้อย